ลักษณะคนดีพระพุทธเจ้าให้สังเกตยังไง คนดีจะไม่กล่าวความไม่ดีของคนอื่น เมื่อไม่ถูกถามความไม่ดีของคนคนนั้น สัตบุรุษจะไม่พูดความไม่ดีของเขา ถ้าถูกถามล่ะว่ายังไง จะหลีกเลี้ยวลดหย่อน จะไม่กล่าวความไม่ดีของคนคนนั้นโดยละเอียด แต่ความไม่ดีของเราบอกเยอะๆ ถ้าถูกถามให้บอกเต็มที่ไปเลย แต่ความดีของคนอื่น แม้ไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามความดีของคนอื่นแล้ว ให้พูดให้ละเอียด อย่าไปปิดบังไว้ คนนี้ดียังไงบอกไปเลย อย่าไปกลัวเขาแข่งขันกับเราครับ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอยู่แล้ว แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้หรอกครับ เราก็ทำงานไปสบายๆ เราก็จะมีจิตใจสบายในการทำงาน ไม่เครียด ทำได้เท่าที่ทำ เหตุปัจจัยอะไรมันติดขัดอะไร บอกเขาไปตรงๆ ครับ ติดเหตุปัจจัยนี้ครับ ได้พยายามเต็มที่แล้วครับ ทำอย่างนี้อย่างนี้ เราไม่ต้องไปโกหก โกหกไม่ดีหรอกครับ ยิ่งถ้าเราฝึกไม่โกหกไปเรื่อยๆ ต่อไปเจ้านายจะยิ่งเชื่อคำพูดของเรา